นี่ครับ ไอ้หนุ่มซาเล้ง <laughs> ขนข่าครับ ขนข่า ต่อว่ารถตำรวจมาแล้วมื้อนี้ ไปเปิดเบิ่งแล้วบ่เห็นมีรถตำรวจไง วู้ หาว่ารถตำรวจมา มาบ้าก็ ออกมาเปิดคลิปวิดีโอเบิ่งแล้ว บ่เห็นมีรถตำรวจ มันเสียกไปกดลิ้นนะ สะแน่ว เกิดเขาบ่ให้กดอะ เอายังประเด็น จะบาท เอาขนไวๆหน่อย เอาเข้าไปอีก มันจะเละออกมาน่ะ โอ้
อย่าไปพูดเยอะ
วู้ ตัวเองอีก เร็วๆเข้า ยังไม่เสร็จเนี่ย
ทำไม ทำไมไม่กดติดตาม
บอกเขากดติดตามหน่อย
ให้กดติดตามแล้วก็เตะ
มาบอกอยู่ข้างหน้านี้ กดติดตามด้วยนะ ช่องนี้อะ บอก
ให้กดติดตาม มึงโดนกูแน่
<laughs> ไป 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 ขนให้เสร็จ วู้ เอ้า กลับไปกลับมายัง เอายัง <laughs> ฮะ เอายัง 50 บาท เอาดีๆนะ ถ้าไม่ทำแล้วออกกล้องนะ ถ้าขี้เกียจนี่ออกกล้องเลยนะ บอกไว้ก่อน
ใครไม่กดติดตาม มึงโดนกูแน่ ถ้ามึงกดติดตาม มึงโดนกูแน่
ไปว่าหัวซัดเลย บอกกันว่า เขาไปไหนเนี่ย เอา
กดติดตาม
เฮ้ย ทำไมไม่กดติดตาม ว่ามันชัดๆเลย เขาบ่รู้เรื่องนะ โอ้ย เขาบ่รู้เรื่อง ใครไม่ตามโง่นะเนาะ ผม ใครไม่ติดตามโง่นะ
ใครไม่ติดตามกูตบหัว
บ่ ใครไม่ติดตามโง่ บ้าเหรอ
ใครไม่ติดตามมึงโง่นะ
เออ มันก็อย่างนั้นเลยเนาะ
ควาย
พูดให้มันชัดๆหน่อย โอ้ พูดให้มันสุภาพสุภาพหน่อย <laughs> อ้าวไปไหนแล้ว ไปอู้แล้วนะ สงสัยไปอู้แน่นอนเลย เดี๋ยวไปตรวจกันอู้อยู่ตรงไหน อ๋อ มาแล้วนี่ <laughs> ไปอู้มาแล้วน่ะ ไอ้หนุ่มซาเล้ง <laughs> เอามาแล้วครับไอ้หนุ่มซาเล้งนี่หนุ่มซาเล้งขนขา <laughs> โอ้ไปแล้ว ตัดขาไปทิ้งไอ้หนุ่มซาเล้งตัดขาไปทิ้งนะครับ คนหนึ่งนะครับจ้าง300 <laughs> เนี่ยครับมาแล้วครับโอ้ยจ้าง300นะครับ ขนรถเดียวนะ300โอ้ค่าแรงก็ตั้ง300เป็นบ้าแล้ว โอ้ยไปแล้ววะ เปลืองพื้นที่โทรศัพท์วะ ถ่ายไปก็ไม่ดัง
ถ้ามึงไม่กดตามมึงโง่นะ
เอออะไรนะพูดชัดๆเอาเร็วๆ
ถ้ามึงไม่กดตามมึงโง่นะไอ้ห่า
พูดไวเกิน พูดช้าๆเขาไม่ได้ยิน ช้าๆ
ถ้ามึงไม่กดติดตามมึงโง่นะ
เออมันก็เป็นสเนล <laughs>